กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิพลเสพตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นโดยกำลังพลในส่วนอำนวยการฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดนอกที่ตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ประจำกองอำนวยการฝึกเป็นหนึ่งชุดหมอเดินเท้าเข้าพบปะประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่บ้านภูพานคำหมู่เจ็ดตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อให้บริการด้านสุขภาพแนะนำการดูแลสุขภาพแจกจ่ายยาเวชภัณฑ์ประจำบ้านและเสริมสร้างการรับรู้ความเข้าใจสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยฐานกับประชาชนในพื้นที่ ซึ่งหน่วยได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้าทำการฝึกในพื้นที่ฝึกของสนามฝึกทางยุทธวิธีมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบแปด เป็นประจำทุกปีตลอดจนเป็นการประสานงานอำนวยการด้านต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูและอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี